เอาห้าอะไร
หมดแล้ว
ก็มาขอเลขกับเจ้าขุนทองไงลูก ทอง ฮะ มาขอเลขนำไดนี่ สิให้ตัวใดก็ให้มา เร็วๆ เสียงเพลงมันดังเร็ว รีบบอก รีบบอก เจ้าทองจ๋า จะให้เลขอะไรรีบบอกมาเร็ว ทอง มาคู่กันจังไดนี่ เลขจะออกอะไรครับ ห้าอะไร โอ้ เสียงระฆัง ออกอะไรครับ จะไม่บอกหรือไออย่างเดียวเลยเหรอ เป็นไม่สบายเหรอ ฮะ ทองไม่สบายบ่ ขอสามตัวนะทอง กินยาหรือยังครับ ทอง กินยาหรือยัง ทองไม่สบายบ่ เป็นไข้บ่วันนี้ อารมณ์ไม่ดีบ่ เป็นไข้อ่ะ เขาเหมือนจะเป็นไข้อ่ะ บอกเลขหน่อยครับทอง ให้ตอนไหน หืม ให้ตอนไหน ฮะ อะไรนะ อะไร 62 เหรอ ฮะ 62 เหรือทอง อะไร อะไรนะ I love you บ่ I love you บ่ นะ
เขาก็บอกว่าห้าอยู่
ห้าอะไร เอ้า ห้าอะไร หกเหรอ
เลขปู่ไง
56 ใช่ไหม ทอง 672 FC ฟังไหม อีกทีหนึ่งทอง ทอง อีกทีหนึ่ง
หมดแล้ว
ให้ไปหมดแล้วเหรอ
ไหน เมื่อกี้มันว่าอะไร
ให้ไปหมดแล้วเหรอ
ให้หมดแล้ว
ให้หมดแล้ว เลขอะไร เลขอะไรครับ 5 5 อะไร 58 เหรอ
ให้หมดแล้ว
ให้ไปหมดแล้ว 5 อะไร โอ้ เสียงระฆัง เอา ถ้าบอกตัวนี้จะเชื่อเลย เอา เป็นเลขอะไร เอา ขอครั้งเดียว 672 5 5 อะไร ทอง 672 FC ฟังให้ชัดๆ ไปโลด ให้แค่นี้บ่ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง ถ้า 672 ร้องดังๆ เลย เอาให้เป็นเสียงกริ่ง ถ้า 672 ให้เป็นเสียงกริ่ง อะไร โอ้ เสียงระฆัง อ่ะ ตัวนี้แหละเนาะ ตัวนี้แหละ อ่ะ สำหรับนกขุนทองนะครับ ผมว่าผมสรุปตัวเลขให้เลยเนาะ ผมว่า 672 ใช่ไหมครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมฟังเหมือนผมไหม ผมฟังแล้วสองครั้งแล้ว 672 นะครับ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ